ตอนนี้ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องนะโอ้ยครับคุณครับถือว่าฝนตกแข้งได้ตื่นครับซุ่มมาเลิกได้ได้ตื่นนาน ครับ นี่นะ นี่ก็สวยๆนะครับ อ่อนๆอืม ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตอีกมื้อนึงครับมื้อนี้วันที่ใดก่อนวันที่สิบบ่
วันที่สิบเอ็ด
โอ้วันที่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับมากับบ่าวบอยครับพี่น้อง
ครับผมมาบอยเดนินที่อีสานสวัสดีครับ
ครับ สองบ่าวเฒ่าครับพี่น้องเดินดงเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าครับไอ้ดินบ่ทันได้มานํครับมื้อนี้ เพิ่นค่ายากเวียกอยู่เพิ่นว่า อีกจักหน่อยครับแม่นครับ
เกียร์เวียกยามมื้อเช้าครับผมสวยๆพุ่นแล้วครับผม
ครับเดี๋ยวบ่าวโตกับบ่าวบอยก็ครับมาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องข้าได้แหนงหน่อไม้งามๆครับเมียแกง อ่อนโอโลใส่ปลาแดกตวงๆเนาะ
มื้อวานนี่ก็เก่งกินจนหมด <laughs> กินน้ำไม้สามคนหมอหนึ่งพี่น้องมื้อวานนี่
เสียครับ เฮ้ยจะว่าบ่ท้องมันอืดเบิดโต๊ดแต่โต๊ดแตนมา
ตดมันตดมันน้ำรถบ่
ครับเดินตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับว่าสีมันบ่ครับพี่น้องครับไปไปลุ้นน้ำกันครับครับ
ครับไปลุ้นกันครับ
สองบ่าวเท่ากับเดินดงคือเก่าครับพี่น้องครับโอ้ยฝูงนกเป็ดครับพี่น้อง บักหลายตัวหนึ่ง ครับมื้อนี้กระแดดแอมแซมครับหลังจากฝนตกเมื่อวานครับเมื่อวานก็ฝนตก กลับกลับมาหาเราใหม่คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ครับ สำคัญว่าสิหมันปานใดครับ ป่าเดี๋ยวติดตามไปลุ้นน้ำบ่าวว่าสิพ่อใดแม่แกงบ่ครับที่ได้น้องงามๆแหนงงามๆแม่ฝากแม่ตอนให้พ่อแม่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันบ่ครับ กอแรกแข่งมันครับพี่น้อง สามแหนง อ่อนๆอ้วรั่ว อืม ก็เห็นอยู่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ นี่ครับละ แหนงสวยๆครับ ครับเต็มมืออ้วรั่วครับพี่น้อง นี่ อืม ครับ ป๊อดครับพี่น้อง ครับ นอบักใหญ่เลยครับครับนอบัวครับ พี่น้องป๊อดครับละ อุ้ยครับละ นี่ก็มีครับ นี่น้อง ครับ หักไปด้วยครับพี่น้อง นี่ก็มี ครับพี่ละ ถ้ามันเกิดน้ำตาลเป็นแหนงอ่อนๆครับ อ้วรั่วครับพี่น้อง อืม อ๋อครับพี่น้อง ครับ เด็กงามๆเลยครับอ๋อนี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องนะโอ้ยครับคุณครับถือว่าฝนตกแข้งได้ตื่นครับซุ่มมาเลิกได้ได้ตื่นนาน ครับ นี่นะ นี่ก็สวยๆแล้วครับ อ่อนๆอืม ฝนตกก็เริ่มดันขึ้นครับพี่น้อง แมงอ่อนๆอวบเลย เป็นตอนทอนครับพี่น้อง หมดแล้วครับ นอนอ่อนอวบๆครับ ครับ เอาละครับ ได้ยี่บ่ ครับอุ้ยหนองามเฮงครับพี่น้อง ครับนะ นี่ก็มีครับ มันติดน้ำฝนไหมล่ะใครเนี่ยครับพี่น้องทางขึ้นไว้ไว้ ครับทางในก็มี ครับคุณ ครับ หน่อกำลังพอดี งามๆ ข้างในก็มีครับ ขนาดนี้ห้อยคนหักก่อนครับพี่น้อง หักก่อนน่าจะเป็น ประมาณสองหมื่นมึงส่ง ครับติดน้ำฝนเนี่ยพันทางขึ้น บางอย่างคักครับ ครับ นี่เลย นี่ ครับนี่ก็มีครับ แดงสวยๆ ครับนะ ไอ้เน้นเพิ่นจังหนาว สองเฮาใส่กันนี่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอ แล้วก็บ่อยากอยากจรไปใส่โบ้ยครับพี่น้องขาวอูรัวเลยครับ อ่อนๆ ครับอืมครับนี่ไงครับนี่นี่ สวยครับ นี่ครับพี่น้องไม่ได้เล่มนี่ครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง อืม ครับเลย ครับป๊าดครับ โอ้วันแต่สันครับพี่น้อง บ่สันเด้อครับ อ่อนอ้วนรั่วเลย อ๋อพี่น้องบ่าวครับละ พูดละ มึงมึง ขวดลงอ่อนบักเล็กนึงครับ ครับพูด น้ำก็หอน้ำครับ พี่น้อง ครับนี่ครับนี่ก็มี อ่าครับป๊อดพี่น้อง อืม ชอบก่อนนี่นะอืม ครับจะเป็นง่าย ครับ แข็งหนึ่งเลย ดีครับครับ ครับ เอาแต่นอก็เอาไปได้ครับพี่น้อง ครับ แหน่งหน่อยๆเขาก็เอาไว้ให้มันเป็น งานครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง หนึ่งคือสวย มาเบิ่งน้ำบาวพี่น้อง ปาดครับละ โอ้งามขนาดครับ ครับปุระ ปาดครับพี่น้องแล้วข้างในนะครับก้อนนี่พี่ละ นี่ครับงามๆข้างในก็มีครับคุณ เดี๋ยวว่าสีเบิ่ง นี่ก็มีครับ คุณครับพี่น้องขึ้นน้ำตามันครับมามาครับผู้ใดว่างๆมา หักน้ำบาวครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ละพี่น้อง ปาดปาดครับ อุ้ย ครับ อ่อนๆครับพี่น้อง อืม นี่ครับ อืม พี่จิ ปาดครับ อ่อนๆเลยครับ อืม ครับพี่ มาตัวกติได้หน่อยกติหาไล่อวยเลยครับพี่น้อง อวยไปหาบ่าวบอยครับ บ่าวบอยถ่ายอยู่รถแล้วครับ เพิ่นมาสงสัยเพิ่นหมานคักแล้วบ่จักบ่าวบอย ครับพี่ติแหนงอวบๆครับพี่น้อง ครับผมนะไหนก็มีครับ กำลังอวยครับ คอยหาอวยไปหาบาวบอยครับ ครับขอบคุณถือว่าได้อยู่ครับได้พ่อได้แกงอยู่ ครับหาเราไปเรื่อย ครับตามทาง ไปหาไอ้เพิ่นสิกลับกับบ่พลาดครับพี่น้องพุ่นละแหนงมันใหญ่ครับ ป๊อดครับพุ่นละพี่น้องพุ่นละ ก็ได้เติมกันอีกครับข้างบนก็มีครับแหนงหนึ่ง อ้าครับสาวลงมา นานปูนครับ แต่ละแหนงครับพี่น้องป๊อดล่ะ น่าฟังท่านอีกครับพี่น้อง พอดละ ครับ แหนงใหญ่ๆเลยครับ สงสัยสีใดพอแกงครับวันนี้พี่น้อง อืมครับพี่น้องเอ้ยครับว่าสิกลับก็คือ มาหมานทวงไทยนะครับพี่น้อง นี่ครับนะ อืมครับ ครับมีแต่แดงอบอวบพี่น้อง นี่ก็มีครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง มาสุดก่อนแถวนี้บ่ปงครับพี่น้อง มาติดฝนบางมือสองมือนี่โอ้ยครับ เริ่มโพครับ ครับแหนง ง่ายครับ ครับอาซิ สั่นเนี่ยเด้อครับพี่น้องขอโทษขออภัยได้หลายครับ อ่า อืม อืมครับ ครับ ออกมาจากป่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ครับก็ถือว่าได้หัวแกงครับ กำลัง ไปหาบ่าวบอยครับรถเบาจอดอยู่ข้างหน้าปูนครับ ครับบ่าวบอยถ่ายอยู่รถเห็นปะโอ้ย เมื่อยเพิ่นเนอะ <laughs> เอ้ย ครับถือว่าหมดอีกอะถือว่าหมันเด้อครับ ถือว่าได้แน่อยู่พี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องครับพ่อได้เมียแกง ส่วนนี้คนหาหลายได้เดี๋ยวหลอกไก่นะครับพี่น้อง เฮ้ย <laughs> ย่างจนขาล่าครับกับใครเนี่ย ยังพอได้อยู่ครับ ยังพอได้แกงอยู่ เพิ่นคำบาไว้กันนั่งถ่ายอยู่โฮมใหม่กำลังเที่ยวฟรีบ่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
แสบท้องเจ้าเจ้านี่บ่ข้างบน
ก็พอได้เล่มอยู่ครับ
บ่แต่ว่าเขาเจ้าหักนะ
ครับ
จากนี้มานี่เขาบ่ได้น้องใหม่เลยเด้จากนี้ไปนี่
โอ้ปาดครับพี่น้องมาบ่อย
จากทางโค้งมานี่บ่
มาบ่อยก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ
บ่ได้ บ่ได้แต่อยู่หม้องพูนหม้องเฮาหานำกันหม้อง
ปาดมาได้งามเลยครับคุณนะ อุ้ยครับสมคนหมันนี่ตัว
ป๊าดแสงใจว่าเจ็บเจ็บหัวหล่น
<laughs> ครับ ก็ถือว่าพ่อได้อยากได้กินนะครับพี่น้อง
เออคืองามแท้ว่าหันบ่นี่
เนียน
คนบ่ไปหันที่นี่เนาะ
มาเขาคนข้างๆเราไปนี่
เอ
<laughs> ครับ
อสมสมไปหาอีหลีตัวนี้
ผลงานประจำวันที่สิบเอ็ดครับพี่น้องสิบเอ็ดเมษาย
สิบเอ็ดกรกฎาคม
นครับ วายแมนบ่
<laughs>
ที่ว่ามาเอาครีมใหม่ครับแค่มาลงบ่ <laughs> ครับ
บ่ทันได้ไปฮอดเจ้าติ
ครับก็ถือว่าได้พ่ออยากพ่อกินนี่ครับพี่น้องครับบ่าวตัวพร้อมบ่าวบอยก็สิได้กลับแล้วครับครับก็ได้พ่ออยากพ่อกินอยู่ครับพี่น้องครับพุ่นละบ่น้อยเด้อครับ
เฮ้ย
ของบ่าวบอยก็ได้บักหลาย
สิกินหมดบ่ผมบ่ว่าแต่พ่ออยากพ่อกิน
พุ่น
<laughs>
<laughs> ครับบ่าวตัวกับพร้อมบ่าวบอยก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับก็ขอให้พี่น้องบ่าวคำสุขุทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อครับฝากไปแน่ครับบ่าวตูอีสานบ้านเฮาครับบ่าวบอยแดนถิ่นอีสานครับไอดินครับพ่อไอดินอีสานครับสาวเมฆอีสานผ้าเลาะไอยีพลอยแม่ของเฮาใหญ่อายใต้ยิ่งสุขุทุกคนครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับอย่ามีแห้งครับเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับนี่ล่ะ เฮ็ดคลิปทันมีกันลงให้เบิ่งซ้ำใดนี่นะครับพี่น้องบ่มีหยังมา standby อีหยังล่ะนั่น ว่างามคูบ่ <laughs> ครับก็ขอให้พี่น้องบ้าวครับจงมีแต่ความสุขครับลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณเลยครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ